หาพวกหนูแล้วยังนำสิ่งของที่พวกหนูต้องการมาให้พวกหนูได้มีใช้กัน เครื่องอุปกรณ์กีฬาก็ทำให้น้องๆได้มีกิจกรรมนันทนาการเล่นกันทุกวันนะคะ ก็สิ่งของของเล่นของกินทำให้น้องๆมีกินมีใช้กันก็ ขอขอบคุณพวกพี่ๆมากนะคะที่
ลุงลุงด้วย ลุงน้อยใจแย่เลย
ก็ลุงๆด้วยนะคะ
ป้าป้าด้วย
ป้าๆด้วยค่ะ
ป้ามีที่ไหนไม่มีป้า
มึงนั่นแหละ
มีแต่คุณพี่ขาค่ะ
อ้าว
ก็พวกเราไม่มีสิ่งใดจะตอบแทนนอกจากคำขอบคุณนะคะ
ทำไม
น้องๆพนมมือค่ะ
10 นิ้วน้อมพนมก้มลงกราบ ขอ หนูซึ้งและซาบเป็นหนักหนา กับผู้ที่มีพระคุณตลอดมา กับผู้ที่คอยเมตตาและการุณ มาวันนี้ที่หนูยังสู้ไหว ท่านรู้ไหม เพราะท่านคอยเอื้อหนุน ใส่น้ำใจ หลักสิ่งของที่เจือจุน ขอบพระคุณทุกท่านด้วยหัวใจ ขอขอบพระคุณยิ่ง ด้วยใจจริงที่การุณา ชื่อจีเป็นหนักหนาขอขอบพระคุณขอขอบพระคุณ ขอบคุณค่ะ
ตบมือหน่อย มารับ